มีอยู่คืนหนึ่งณบ้านหลังเก่าของปู่ย่าตายาย ในหมู่บ้านที่เงียบสงัด มีหญิงสาวชื่ออันนา ที่เพิ่งกลับมาเยี่ยมบ้านหลังจากทำงานในเมืองใหญ่ได้หลายปี ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติดี แต่ในคืนแรกที่เธอนอนนั้น กลับมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้น เธอได้ยินเสียงของข้าวของที่เหมือนจะย้ายที่เองในบ้าน เพราะเสียงดังแปลกๆ ได้ยินจากห้องต่างๆ คล้ายจะมีคนกำลังจัดของหรือย้ายเฟอร์นิเจอร์ อันนาเริ่มรู้สึกสงสัย แต่เมื่อเธอเปิดไฟกลับไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย คืนต่อมา เสียงกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังมากขึ้น ราวกับมีใครบางคนกำลังลากเก้าอี้ไปมา อันนานึกว่าคงเป็นเสียงของลม เดินไปดูใกล้ๆ ก็เห็นเก้าอี้ที่ตั้งอยู่ผิดที่ผิดทาง เธอตัดสินใจว่าจะไม่คิดมากและกลับไปนอน ข้ามคืนไปอีก2 คืน เสียงเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งอันนาไม่สามารถทนได้อีก เธอจึงออกไปสำรวจบริเวณบ้าน หวังว่าจะหาสาเหตุของเสียงที่รบกวน แต่เมื่อเปิดประตูออกไป เธอกลับรู้สึกได้ถึงความเย็นที่พัดเข้ามา และเห็นเงาดำๆเคลื่อนไหวอยู่ในหัวมุมของบ้าน อันนาใจสั่น แต่สิ่งที่ทำให้เธอหลอนได้ คือเมื่อเธอเห็นติดตามมาด้วยกัน มีข้าวของเก่าๆ ที่ปู่ย่าตายายเคยใช้ กลับมาปรากฏอยู่ในห้องนั่งเล่นอย่างผิดปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างราวกับถูกย้ายมาจากอดีตทันทีที่เธอหันหลังกลับไป แน่นอนว่าเมื่อหันกลับมา ทุกอย่างกลับเป็นปกติ แต่จิตใจของอันนากลับตกอยู่ในความหวาดกลัว คืนต่อมา อันนาเดินไปที่ห้องเก็บของในบ้าน และพบว่ามีกล่องไม้เล็กๆ ถูกวางทิ้งไว้ เมื่อเปิดออก เธอพบของเล่นเก่าๆ และรูปถ่ายของครอบครัวในสมัยก่อน และเมื่อคืนที่ผ่านมา ทุกอย่างก็เริ่มติดต่อกับเธอ สิ่งที่อยู่ในนั้นคือความทรงจำของครอบครัว ที่พยายามสื่อสารกับเธอ แต่เสียงก็ยังไม่หยุด อันนารู้ว่าเธอต้องทำอย่างไร เธอจะต้องเคารพความทรงจำเหล่านั้น โดยการจัดเก็บทุกสิ่งให้เรียบร้อย แทนที่จะหลบหนีจากความจริงที่ว่า เธอไม่ใช่คนเดียวในบ้านนี้ตลอดไป